สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับขณะนี้เวลา เช้าๆอยู่นะครับ ก็ วันนี้นะครับฟุตบอลถ้วยใหญ่ของเอเชียนะครับ กับเมื่อวานนี้ครับถ้วยใหญ่ของเอเชียมีการแข่งขันกัน ในนัดที่ 8 นะครับกลุ่ม B นะครับเมื่อวานนี้มีคิกออฟอยู่ 4 คู่นะครับก็เห็นหน้าเห็นหลังแล้วฮะ เริ่มด้วยปักตะกอนะครับเอาชนะอาซาดไปได้ 2-1 นะครับ เปอร์เชโปลิสนะครับเสมอกับ อันนาเซอร์ไป0-0 แล้วก็อาซอต้านะครับเอาชนะอันไอไปไม่มีผลใดๆนะครับ 2-0 นี่ก็ตกรอบทั้งคู่ แล้วก็อันอาลีเอาชนะอัลกาลาฟาไป4-2 นะครับ ก็ทำให้ หลายๆทีม ชัดเจนแล้วครับว่าทีมไหนบ้างจะเข้ารอบนะครับอันอาลีนี่แน่นอนนะครับเข้ารอบแน่นอนนะครับด้วยผลชนะ7 เสมอ 1นะครับจาก 8 นัดก็มี 22 แต้มนำเป็นจ่าฝูงก็ไปรอดูว่าใครจะอยู่ที่ 8 นั้นณขณะนี้เปอร์เชโปลิสนะครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายนี่ในกลุ่มนี้ก็จะไปเจอกันนะครับที่ 1 ถึงที่ 8 ที่ 1 กับที่8เนี่ยจะมาเจอกันนะครับจับคู่กันอย่างเงี้ย ที่ 2 อันนีลานนะครับเดี๋ยววันนี้ จะฟาดแข่งกับ อาวาสนะครับไปเยือนนะครับก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่า เข้ารอบอยู่แล้วนะครับ มีอยู่ 19 แต้มนะครับอานีลานนะครับอันนัสเซอร์นะครับ17 แต้มนะครับ17 แต้มเนี่ย ไปจับคู่กับอานีลานหรือเปล่าเดี๋ยวอารียานหรือเปล่าเดี๋ยวรอผล ค่ำคืนนี้มาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ที่ 3 นะครับอันนัสเซอร์นะครับ17 แต้มเข้ารอบ 16 ทีมเรียบร้อย อาซาก็เข้ารอบไปแล้วครับ12 แต้มนะครับอันวาด เนี่ยมีอยู่ 11 แต้มนะครับเดี๋ยวรอคืนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ผลการแข่งขันกับ อันอิหร่านนี้จะเป็นเช่นไรกับจ่าฝูงถึงแม้ว่าแพ้ก็เข้ารอบอยู่ดีนะครับแต่ว่า หมายถึงว่าจะไปเจอใครแค่นั้นเอง อารยาน8 แต้มนะครับอยู่อันดับที่ 6 แล้วก็ ปักตะกออยู่อันดับที่ 7 นะครับมี 7 แต้มแล้วก็เปอร์เชโปลิสอยู่ที่ 7 เช่นกันนะครับ อันกาลฟาตกรอบเรียบร้อยไม่น่าจะมีผลใดๆเอนเตคารัน รอดูว่า เอเตคารันเนี่ยจะเอาชนะอาเรยานได้หรือไม่ถ้าชนะได้นะครับจะมีอยู่ 9 แต้มนะครับ แซงปัตตะกอไปเลยนะครับเดี๋ยว แซงปัตตะกอก็ดีดเปอร์เชโปลิสเนี่ยหล่นลงมาได้หรือไม่ติดตามรับชมครับก็ยังมีลุ้นกันอยู่ อันซอต้าตกรอบกับอัลไอ ดังนั้นรอลุ้นเอเตคารันนะครับ เอเตคารันหากชนะได้นะครับ หากชนะที่ไปเยือนอาเรยานนะครับ ที่อยู่ที่ 6 ได้เนี่ย ก็จะเป็น 9 แต้มก็ดีดอารยานลงมาเลยครับดีดอารยานลงมาอยู่ที่ 7นะตัวเองก็จะขึ้นไปที่ 7 แทน ดีดอาริยานลงมาอยู่ที่7แล้วขึ้นที่6แทนอะไรประมาณนี้ก็จะส่งผลให้กับทางเปอร์เชโปลิสเนี่ยตกรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับคืนนี้นะครับ คืนนี้มี2คู่นะครับ5ทุ่มนะอาริยานพบกับเอเต้คารันแล้วก็อันวัตพบกับอาดีลานนะครับ อันวัตกับอาดีลานไม่น่ามีผลอะไรเข้ารอบทั้งคู่อยู่แล้วล่ะว่าจะไปเจอใครเรื่อยจะเจอใครแค่นั้นเอง อ่ะ มาดูกลุ่ม A นะครับกลุ่ม A นะครับ วันนี้นะครับ 17 นาฬิกา คาวาซากิฟอนเตเล่พบกับเซนทรัลโครส กวางโจวนะครับต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับกวางจูนะครับออกเสียงกวางจู 17 นาฬิกาลุ้นบุรีรัมย์เข้ารอบนะครับอยู่อันดับที่ บุรีรัมย์อยู่อันดับที่6อยู่นะขอแค่แต้มเดียวนะครับขอแค่แต้มเดียว ยะโฮกับโปฮังสตีลเลอร์นะครับ 19 นาฬิกาเซี่ยงไฮ้เซินหัวพบกับวิลเซลโคเบะ 19 นาฬิกาอึนซานฮุนไดพบกับ Sornthong ไทซาน แล้วก็เซี่ยงไฮ้พอร์ตพบกับโยโกฮาม่าเมรินอสนะครับตามนี้เลยครับ มีเตะวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับตามลำดับเลยนะครับขณะนี้ตารางคะแนนก็โยโกฮาม่าเมรินอสเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วกับวิเซลโคเบะเนี่ย16 แต้มนำโด่งเป็นจ่าฝูงรวมทั้งคาวาซากิฟรอนตาเล่ด้วยครับ15 แต้ม กวางจูนะครับ13 แต้มนะหากแพ้ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับแต่จะส่งผลให้บุรีรัมย์นะครับขึ้น ดีตัวเองขึ้นไปเป็น14 แต้มนะครับ หรือหากเสมอก็ทรงๆนะครับว่าอย่างนั้นเดี๋ยวติดตามรับชมไม่อยากเดาครับยิ่งเดามันก็ยิ่งลุ้นอะไรประมาณนี้ก็เลย เดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะครับยะโฮนะครับอยู่ลำดับที่5ตามด้วยบุรีรัมย์นะครับ11 แต้มอยู่ที่6 Sornthong ไทซานเนี่ยอยู่ที่10ตามด้วยโปฮังสตีลเลอร์อยู่ที่9โหไล่กันมาเลยนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตอยู่อันดับที่9ก็ยังไม่ตกรอบนะครับรวมถึงเซี่ยงไฮ้เซินหัวยังไม่ตกรอบนะครับเหล่านี้เนี่ยยัง แต้มยังคู่ขี้สูสีกันอยู่จะมาดูว่าในนัดสุดท้ายเนี่ย Sornthong ไทซานและเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ย จะเป็นเช่นไรนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ย มีแต้มเนี่ยไล่ๆกับบุรีรัมย์นะครับ8 9 10โอ้โหอ่ะ ยิ่งเดาก็กลัวยิ่งผิดนะครับไปต่อเลยครับ เย็นนี้ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ